สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แนนก็จะมาทำงานช่างอีกแล้วนะคะ ช่างแบบผู้หญิงผู้หญิงอะเนาะ นั่นก็คือการติดวอลเปเปอร์เองค่ะ ถามว่ามันยากไหม มันก็ยากแหละ แต่สำหรับแนนแนนก็คิดว่าเออ เราไม่ลองเราก็ไม่รู้ แล้วมันก็คงจะไม่ยากเกินความสามารถ ก็มาลองดูกันค่ะ ก่อนอื่นก็คือเราตัดวอลเปเปอร์ไว้แล้วนะคะ วัดจากความสูงของผนังห้องเผื่อไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็มาเริ่มจากการทากาว ตรงขอบขอบอันนี้แนนจะเริ่มจากทากาวลาเท็กซ์นะคะ เพราะว่ากาวลาเท็กซ์มันจะทำให้วอลเปเปอร์ของเราติดกับผนังได้แน่นดีกว่า แล้วก็ตรงกลางอันนี้แนนจะใช้เป็นกาวแป้งเปียกก็คือแป้งมันผสมน้ำอุ่น แล้วก็คนๆๆตามอัตราส่วน ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวแนนมาบอกทีหลัง พอทาเสร็จแล้วเราก็เอาวอลเปเปอร์ที่ตัดไว้เนี่ยค่ะมาแปะเลย ค่อยๆแปะไล่จากข้างบนลงมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็คือรีดใช้ที่รีดจะเป็นแบบไม้หรือว่าที่รีดสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้ที่เห็นในคลิปนั่นใช้ที่รีดสติกเกอร์นะคะ เป็นตัวรีดเล็กๆถนัดมือดี แล้วก็ค่อยๆไล่ฟองอากาศลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ บางทีกาวมันเยิ้มไปไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลากาวแห้งมันจะซึมแห้งไปเอง แล้วก็ฟองอากาศเรื่องฟองอากาศนะสำคัญค่ะ ถ้ามันมีฟองอากาศปุ๊บอะวอลเปเปอร์เรามันจะติดไม่แนบสนิท บางทีเราก็อาจจะต้องดึงออกแล้วก็ค่อยๆแปะลงไปใหม่นะคะ วอลเปเปอร์ของแนนในรูปอันนี้มันเป็นแบบทากาว แล้วก็เนื้อของวอลเปเปอร์อะค่ะ มันเหมือนกระดาษ เพราะฉะนั้นน่ะแนนจะลอกแล้วก็แปะบ่อยๆไม่ได้ มันอาจจะยุ่ยแล้วก็เปื่อยง่าย แล้วก็จะขาดง่าย แต่ข้อดีของมันก็คือเวลากระดาษโดนน้ำเนี่ยค่ะ เออ ไม่ใช่โดนน้ำสิเนาะ โดนกาว พอกระดาษโดนกาวเนี่ย มันก็จะมีแบบการให้ตัวได้นิดนึง เวลาเราแบบดึงไปซ้ายไปขวาเงี้ย มันก็จะง่ายกว่า กว่าวอลเปเปอร์ที่เป็นแบบมีกาวในตัวนะคะ หรือที่เป็นสติกเกอร์ ตรงเนี้ยที่แนนถ่ายคลิปอะเป็นตรงที่ยากที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งสายไฟ มีทั้งสวิตช์ไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟด้วยนะคะ พอมาถึงจุดพวกเนี้ยเราจะต้องค่อยๆกดลงไปตามร่องตามรอย ตรงอย่างตรงสวิตช์ไฟเนี้ยเราก็ต้องค่อยๆตัดขอบนะคะ ให้เขาพอดี จริงๆเราอาจจะไม่ได้ตัดทั้งหมดก็ได้ของแนนในคลิปอะแนนแค่ผ่าไว้ ผ่าให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็แปะวอลเปเปอร์ของเราลงไปรอบๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งกันทีหลังนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงปลั๊กก็เหมือนกันนะคะ ตรงปลั๊กก็ทำเหมือนกัน ก็คือตัดวอลเปเปอร์เป็นสี่เหลี่ยม หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆวัดพอดีก็คือตัดตัดให้รอบกล่องปลั๊กไฟเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วเราก็มาค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดกันทีหลังก็ได้ค่ะ เราแปะจนทั่วหมดแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมมาตัดแต่งขอบออกให้หมดนะคะ ส่วนเกินที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าข้างบนข้างล่างขอบปลั๊กนะคะ ตัดเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จค่ะ ในรูปอันนี้คือในห้องแนนนะ เดี๋ยวแนนจะให้ช่างมาติดแอร์ต่อ ก็เลยยังไม่ได้จัดห้องให้เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าเอาภาพวอลเปเปอร์มาให้ดูก่อนว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วมันก็จะสวยประมาณนี้นะคะ นี่พยายามเลือกลายที่เป็นลายเรียบๆนะคะ เพราะว่าพวกลายการ์ตูนหรือว่าลายอะไรพวกนี้มันจะต้องมีการต่อลาย ซึ่งมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แนนก็เลยเลือกเป็นลายเรียบๆแบบนี้ สวยเรียบหรูดูดี ลองไปทำดูนะคะ